สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง The Big Bad Fox and Other Tales กันนะครับ หนังว่าด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในฟาร์มเล็กๆอันแสนสงบสุขแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยเหล่าสัตว์น้อยใหญ่มากมาย ซึ่งณที่ฟาร์มแห่งนี้นั่นเอง มันมีเจ้าหมูปุ๊กปิ๊กสุดน่ารักอยู่ตัวหนึ่งที่รักการทำไร่เป็นชีวิตจิตใจ และไม่มีอะไรทำให้เขาสุขใจไปมากกว่าการได้เห็นพืชผลที่เขาเฝ้าดูแลเบ่งบานอย่างงดงาม ทว่ามันก็ใช่จะมีแต่ความรื่นรมย์เท่านั้น เพราะในฟาร์มแห่งนี้มันยังมีสองคู่หูสุดแสบอย่างเจ้าเป็ดและเจ้ากระต่ายที่มักจะโผล่ออกมาเสนอตัวช่วยงานเจ้าหมูอยู่เสมอ แต่ทว่าด้วยความบื้อของพวกเขาทั้งสองที่ยังแยกระหว่างผักกับวัชพืชหรือยาฆ่าแมลงกับปุ๋ยไม่ออกด้วยซ้ำ มันจึงทำให้พวกเขามักจะนำพาความหายนะมาสู่แปลงผักของเจ้าหมูอยู่เสมอ กระทั่งในขณะที่เจ้าหมูเขากำลังปีแตกใส่เจ้ากระต่ายและเจ้าเป็ดอยู่นั้น จู่ๆมันก็ได้มีหนูน้อยคนหนึ่งล่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้าตกลงมาอยู่ตรงหน้าของพวกเขา ก่อนที่มันจะได้มีเจ้านกกระสาตกตามลงมา โดยเจ้านกกระสาเขาได้เล่าให้พวกเจ้าหมูฟังว่าเขาได้เผอิญบินไปชนเข้ากับต้นแอปเปิลจนมันได้ทำให้ปีกของเขาหัก ซึ่งนั่นมันไม่ใช่เรื่องดีเลยแม้แต่น้อย เพราะถ้าหากเขาไม่รีบนำเอาหนูน้อยผู้น่าสงสารคนนี้ไปส่งให้กับพ่อแม่ของเธอได้ทันเวลาละก็ เธอก็จะต้องกลายไปเป็นเด็กกำพร้า หลังสิ้นประโยคนั้นเจ้านกกระสาเขาก็ได้พูดขอร้องให้เจ้าหมูช่วยเอาเด็กน้อยคนนี้ไปส่งแทนเขาที่กำลังบาดเจ็บ ซึ่งถึงแม้ว่าในทีแรกเจ้าหมูเขาจะได้ปฏิเสธเจ้านกกระสาไป แต่พอเมื่อเจ้ากระต่ายและเจ้าเป็ดพวกเขาได้เสนอตัวอาสาจะนำเอาเด็กไปส่งให้ มันก็เริ่มทำให้เจ้าหมูเขารู้สึกหวั่นใจ และได้พยายามพูดยื้อเจ้านกกระสาเอาไว้ เพราะเขายังไม่รู้ถึงฤทธิ์ของความซื่อบื้อของเจ้ากระต่ายและเจ้าเป็ด แต่ไม่ว่าเจ้าหมูเขาจะพยายามพูดยังไง เจ้านกกระสาเขากลับไม่ได้สนใจในคำเตือนเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อย พร้อมกับได้ฝากฝังให้เจ้ากระต่ายและเจ้าเป็ดเป็นคนนำเอาหนูน้อยพอลลินไปส่งให้กับพ่อแม่ตามที่อยู่ของเธอ โดยไอเดียสุดอัจฉริยะของการเป็น baby delivery ของเจ้ากระต่ายและเจ้าเป็ดนั้น พวกเขาได้ประดิษฐ์เครื่องดีดตัวขึ้นมา เพื่อใช้สำหรับส่งหนูน้อยพอลลีนให้ไปถึงที่หมายได้โดยเร็ว แต่ทว่าด้วยความที่หนูน้อยพอลลีนเธอพอจะมีแต้มบุญสูงอยู่บ้าง มันจึงทำให้เจ้าหมูเขาผ่านมาเห็นเข้าพอดี และได้รีบเข้ามาขวางไม่ให้พวกสองแสบทำอะไรบ้าๆกับหนูน้อยพอลลีน กระทั่งมารู้ตัวอีกที เจ้าหมูเขาก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางเพื่อนำเอาหนูน้อยพอลลีนไปส่งบ้านซะแล้ว หลังจากนั้นในขณะที่พวกเขาทั้งสามกำลังหาทางไปยังบ้านของหนูน้อยพอลลีนกันอยู่นั้น เจ้าเป็ดเขาก็ได้เสนอไอเดียสุดเจ๋งอันใหม่ขึ้นมา ว่าเขาจะเดินเท้าพาหนูน้อยพอลลีนไปส่งที่บ้าน โดยที่เขาจะคอยถามทางคนที่เจอระหว่างทางไปเรื่อยๆ ซึ่งคนแรกที่เจ้าเป็ดเขาได้ไปถามทางนั้น เขาก็คือเจ้าหมาป่าผู้หิวโซที่เผอิญอยู่แถวนั้นพอดี ซึ่งด้วยความบื้อของเจ้าเป็ดที่ทักคนโดยไม่ดูตาม้าตาเรือนั่นเอง มันจึงทำให้พวกเขาทั้งสามจำเป็นที่จะต้องหนีตายรีบวิ่งขึ้นไปหลบบนท้ายรถกระบะที่ผ่านทางมา ก่อนที่พวกเขาจะได้มาสังเกตเห็นทีหลังว่ารถที่พวกเขาได้กระโดดขึ้นมานั้น มันเป็นรถของโรงเชือดสัตว์ ซึ่งนั่นมันก็เล่นทำเอาพวกเขารีบโดดลงรถกันแทบจะไม่ทัน แต่ทว่าเรื่องวุ่นๆมันยังไม่ได้จบลงแต่เพียงเท่านั้น เพราะด้วยความบื้อของเจ้ากระต่าย มันจึงทำให้เขาลืมหนูน้อยพอลลีนเอาไว้ที่หลังรถกระบะ ซึ่งนั่นมันก็เล่นทำเอาเจ้าหมูเขาถึงกับสติแตก ก่อนที่เขานั้นจะได้วิ่งกลับไปตามเอาตัวหนูน้อยพอลลีนกลับมาด้วยความร้อนใจ แต่ทว่าเจ้าหมูเขาก็โล่งอกได้แค่เพียงประเดี๋ยวเท่านั้นเพราะในขณะที่ทุกคนไม่ทันได้สังเกตเห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวอยู่นั้นเจ้าเป็ดและเจ้ากระต่ายพวกเขาก็ได้ขโมยเอารถของโรงเชือดมาขับทั้งๆที่พวกเขายังไม่รู้วิธีสตาร์ทมันด้วยซ้ำซึ่งนั่นมันก็ทำให้พวกเขาพลัดตกจากเชิงผาจนหนูน้อยพอลลีนเธอต้องมาติดอยู่บนใบบัวกลางบึงน้ำในป่า ซ้ำร้ายไปกว่านั้นพอเจ้าหมูเขาได้คะยั้นคะยอให้เจ้าเป็ดรีบลงไปช่วยหนูน้อยพอลลีนเจ้าเป็ดเขาก็ดันมาว่ายน้ำไม่เป็นอีกซึ่งในขณะที่เจ้าหมูเขากำลังปวดหัวกับปัญหาต่างๆที่สองแสบก่อขึ้นมาอยู่นั้นเจ้ากระต่ายเขาก็ได้ประดิษฐ์อุปกรณ์สุดเจ๋งที่จะใช้ลุยน้ำเพื่อไปช่วยหนูน้อยพอลลีนขึ้นมาซึ่งถึงแม้ว่ามันจะทุลักทุเลไปบ้างแต่ในท้ายที่สุดแล้วพวกเขาทั้งสามก็สามารถช่วยชีวิตหนูน้อยพอลลีนเอาไว้ได้สำเร็จแม้ว่านั่นมันต้องแลกมากับการที่เจ้าหมูเขาต้องเจ็บตัวอยู่ไม่น้อย หลังจากนั้นเมื่อเจ้าหมูเขาได้เห็นแล้วว่าพวกเขาไม่มีความสามารถมากพอที่จะพาหนูน้อยพอลลีนไปส่งยังที่บ้านของเธอได้เจ้าหมูเขาก็เริ่มถอดใจคิดยอมแพ้เพราะจากเรื่องวุ่นๆทั้งหมดที่พวกเขาต้องผจญกันมาทั้งวันพวกเขายังเดินทางออกห่างจากฟาร์มไม่ถึงสองร้อยเมตรเลยด้วยซ้ำและเขาก็เบื่อเต็มทนที่ต้องมาติดแงกอยู่กับเจ้าสองแสบที่คอยสร้างปัญหาไม่หยุดหย่อนกระทั่งในขณะที่เจ้าหมูเขากำลังปี๊ดวีนแตกใส่เจ้าเป็ดและเจ้ากระต่ายอยู่นั้นจู่ๆมันก็ได้มีนายพรานสองคนเผอิญผ่านมาเจอกับพวกเขาเข้าซึ่งทันทีที่เจ้ากระต่ายเขาเริ่มเห็นท่าไม่ดีเขาก็ได้พุ่งเอาตัวมารับกระสุนแทนหนูน้อยพอลลีนก่อนที่เจ้าเป็ดเขาจะได้เข้าไปอัดพวกนายพรานใจบาปที่พวกมันกล้ามาทำร้ายเจ้ากระต่ายเพื่อนรักของเขาแต่ทว่าในขณะที่เจ้ากระต่ายเขากำลังพูดเพ้อก่อนจะสิ้นใจตายอยู่นั้นเจ้าหมูเขาก็ได้สังเกตเห็นว่าแท้จริงแล้วเจ้ากระต่ายเขาแค่ถูกยิงด้วยลูกดอกยาสลบและเขาก็กำลังเมาในฤทธิ์ยาอยู่ก็เท่านั้นแถมในคืนเดียวกันนั่นเองพวกเขาทั้งสามก็ได้เผอิญไปพบเข้ากับเจ้าทาเซียที่จู่ๆก็โผล่ออกมาหนำซ้ำเขายังมาพูดจาคนละภาษากับพวกเขาอีก หลังจากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเรื่องวุ่นๆทั้งหมดมันได้ผ่านพ้นไปและเจ้ากระต่ายเองก็หายเมายาแล้วพวกเขาก็ต้องตกกระจายเมื่อได้รู้ว่าเจ้ากระต่ายเขาเข้าใจในสิ่งที่เจ้าทาเซียพูดและสามารถพูดภาษาจีนได้อย่างคล่องปรือจนมันทำให้พวกเขาได้รู้ว่าเจ้าทาเซียเขากำลังหาทางกลับไปยังบ้านของเขาที่อยู่ยังประเทศจีนซึ่งทันทีที่เจ้ากระต่ายเขาได้ยินแบบนั้นเข้าเขาก็ได้อาสาที่จะพาเจ้าทาเซียกลับบ้านโดยการจับเขายัดใส่กล่องไปรษณีย์และส่งเขาไปตามที่อยู่ซึ่งไอเดียนั้นของเจ้ากระต่ายมันก็ทำให้พวกเขาทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าพวกเขาจะใช้ไอเดียนั้นของเจ้ากระต่ายส่งหนูน้อยพอลลินกลับบ้านด้วยเช่นกันแต่ทว่าในระหว่างที่ทุกอย่างมันดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีอยู่นั้นเจ้ากระต่ายเขาก็ดันมาลืมว่าเขาใส่หนูน้อยพอลลินลงไปในกล่องใบไหนและกล่องใบไหนที่พวกเขาจะต้องส่งเจ้าทาเซียไปที่จีนซึ่งเจ้ากระต่ายเขาก็ได้แก้ปัญหานั้นด้วยการเสี่ยงดวงชี้มั่วๆไปซึ่งทันทีที่เจ้าหมูเขารู้แบบนั้นเข้ามันก็เป็นอีกครั้งที่เขาต้องคอยมาตามแก้ปัญหาที่เจ้าเป็ดและเจ้ากระต่ายก่อเอาไว้แต่ทว่าก่อนที่พวกเขาทั้งสามจะได้พาตัวหนูน้อยพอลลีนออกไปนั้นพวกเขาก็ดันมาซวยถูกขังอยู่ในรถส่งของจนกระทั่งมารู้ตัวอีกทีพวกเขาทั้งสามก็ได้ขึ้นมาอยู่บนเครื่องบินที่กำลังไปจีนซะแล้ว ซึ่งถึงแม้ว่าเหตุการณ์มันจะลุกลามบานปลายไปมากขึ้นเรื่อยๆแต่เจ้ากระต่ายกับเจ้าเป็ดพวกเขาก็ไม่ได้สลดเลยแม้แต่น้อยก่อนที่พวกเขานั้นจะได้พยายามแก้ไขปัญหาต่างๆโดยการปลอมตัวไปเป็นนักบินเพื่อยึดเอาเครื่องบินบินไปส่งหนูน้อยพอลลีนที่บ้านของเธอแต่ทว่าด้วยความบื้อของเจ้ากระต่ายมันจึงทำให้เขาเผลอไปกดปุ่มเปิดประตูเครื่องบินจนมันได้ทำให้หนูน้อยพอลลีนเธอร่วงหล่นตกลงไปจากเครื่องซึ่งทันทีที่เหล่าสัตว์ตัวป่วนทั้งหลายพวกเขาเห็นแบบนั้นเข้าพวกเขาก็ไม่รอช้าที่จะกระโดดตามไปช่วยหนูน้อยพอลลีนโดยไม่ลังเลก่อนที่หนูน้อยพอลลีนเธอจะได้ช่วยชีวิตทุกคนเอาไว้โดยการใช้ผ้าห่มของเธอมาเป็นร่มชูชีพเพื่อพาทุกคนล่อนลงพื้นได้อย่างปลอดภัยซึ่งจุดที่พวกเขาได้ตกลงมานั้นมันก็ทำให้พวกเขาได้มาพบเข้ากับเจ้าทาเซียที่ถูกส่งมาผิดที่พอดิบพอดีซึ่งทันทีที่พวกเขาทั้งสามเห็นแบบนั้นเข้าพวกเขาก็รู้ได้โดยทันทีว่าสถานที่ที่พวกเขาอยู่ณตอนนี้มันจะต้องเป็นบ้านพ่อแม่ของหนูน้อยพอลลีนอย่างแน่นอนซึ่งพอเมื่อช่วงเวลาแห่งการจากลาได้มาถึงมันก็ทำให้เหล่าสัตว์ตัวป่วนทั้งหลายที่รักและเอ็นดูหนูน้อยพอลลีนเป็นอย่างมากถึงกับน้ำตารื้นที่พวกเขาต้องมอบหนูน้อยพอลลีนให้กลับไปสู่อ้อมอกของพ่อแม่ที่แท้จริงโดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าจะมีโอกาสได้พบเจอกับเธออีกหรือเปล่า หลังจากนั้นเมื่อเรื่องราวสุดอีลุงตุงนางมันสามารถจบลงได้ด้วยดีตัวหนังจะได้พาให้เรามารู้จักกับเจ้าจิ้งจอกสุดแย่คนหนึ่งที่ไม่ว่าเขาจะพยายามบุกเข้ามาหาของกินในฟาร์มกี่ครั้งต่อกี่ครั้งสุดท้ายเขาก็มักจะโดนไล่ตะเพิดออกมาโดยที่ไม่มีสัตว์ตัวไหนในฟาร์มกลัวเขาเลยแม้แต่น้อยกระทั่งในวันหนึ่งขณะที่เจ้าจิ้งจอกเขากำลังพูดปรับทุกข์ถึงเรื่องที่เขาไม่สามารถทำให้ใครกลัวได้กับเจ้าหมาป่าเพื่อนของเขาอยู่นั้นจู่ๆเจ้าหมาป่าเขาก็เกิดนึกไอเดียดีๆอะไรบางอย่างออกขึ้นมาพร้อมกับได้แนะนำให้เจ้าจิ้งจอกมันลองเปลี่ยนแผนไปขโมยเอาสิ่งไม่มีชีวิตอย่างไข่ไก่มาแทนซึ่งตกดึกในคืนนั้นเองทันทีที่เจ้าจิ้งจอกสบโอกาสเขาก็ไม่รอช้าที่จะรีบฉวยโอกาสในตอนที่ทุกคนกำลังนอนหลับแอบลอบเข้าไปขโมยไข่ไก่ออกมาซึ่งในเช้าวันรุ่งขึ้นพอแม่ไก่เธอได้มาเห็นกับสภาพของเล้าตัวเองและพบว่าลูกๆของเธอได้หายไปเธอก็รู้ได้โดยทันทีว่าคนที่ขโมยเอาลูกๆของเธอไปนั้นมันจะต้องเป็นเจ้าจิ้งจอกอย่างแน่นอนเธอจึงได้สั่งให้เจ้าหมาเฝ้าฟาร์มจอมขี้เกียจออกไปตามหาเจ้าจิ้งจอกและนำเอาลูกๆของเธอกลับคืนมา ตัดสลับมาที่ทางด้านของเจ้าจิ้งจอกที่กำลังเฝ้ารอให้ไข่ฟักตัวและกำลังจะจับพวกลูกเจี๊ยบกินอยู่นั้นทันทีที่เหล่าลูกเจี๊ยบพวกเขาได้ลืมตามาดูโลกและพบเข้ากับเจ้าจิ้งจอกเป็นคนแรกมันก็ทำให้พวกเขาเกิดเข้าใจผิดคิดว่าเจ้าจิ้งจอกเป็นแม่ของพวกเขาพร้อมกับได้พากันโผล่เข้ามากอดรัดฟัดเหวี่ยงเจ้าจิ้งจอกจนเล่นทำเอาเขาที่ไม่ชอบเด็กถึงกับผวากระทั่งพอเมื่อเจ้าจิ้งจอกเขาเริ่มทนไม่ไหวเขาจึงคิดที่จะจับพวกเด็กๆกินซะตอนนี้เพื่อเป็นการตัดรำคาญแต่ทว่าก่อนที่เขาจะได้ลงมือเขมือบพวกเด็กๆนั้นเจ้าหมาป่าที่ผ่านมาเห็นเขาพอดีเขาก็ได้เข้ามาขวางเจ้าจิ้งจอกเอาไว้เสียก่อนพร้อมกับได้อธิบายให้เจ้าจิ้งจอกฟังว่าเหล่าลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆแบบนี้มันไม่มีทางทำให้พวกเขาทั้งสองอิ่มท้องได้อย่างแน่นอนเพราะสิ่งที่พวกเขาต้องการคือไก่ตัวอ้วนๆเนื้อแน่นหวานฉ่ำซึ่งในระหว่างรอให้เวลานั้นมาถึงทางเจ้าหมาป่าเขาจึงได้โยนภาระให้เจ้าจิ้งจอกเป็นคนคอยเลี้ยงดูเหล่าเด็กๆเพื่อขุนจนกว่าพวกเขาจะอ้วนและด้วยเหตุนี้เองมันจึงทำให้เจ้าจิ้งจอกเขาจำใจที่จะต้องแกล้งสวมบทบาทกลายเป็นแม่ของพวกเด็กๆไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ หลังจากนั้นตกดึกในคืนเดียวกันเมื่อถึงเวลาที่เจ้าจิ้งจอกเขาต้องพาพวกเด็กๆเข้านอนเพื่อเป็นการข่มขวัญพวกเด็กๆเจ้าจิ้งจอกมันจึงเล่านิทานที่มันแต่งขึ้นให้พวกเด็กๆฟังถึงเรื่องของลูกเจี๊ยบสามตัวที่เอาแต่เล่นส่งเสียงดังโดยไม่ยอมนอนสักทีจนมันได้ทำให้เจ้าจิ้งจอกยักษ์ใจร้ายผู้หิวกระหายที่ได้ยินเสียงร้องของพวกเขาโผล่ออกมาเขมือบพวกลูกเจี๊ยบเหล่านั้นทั้งเป็นโดยไม่เหลือแม้แต่ซากซึ่งทันทีที่พวกเด็กๆได้ยินแบบนั้นเข้ามันก็ทำให้พวกเขาถึงกับกลัวจนตัวสั่นว่าเจ้าจิ้งจอกยักษ์ใจร้ายในนิทานมันจะแอบย่องมาจับพวกเขากินในตอนที่หลับพวกเขาจึงได้พากันหนีมานอนกับเจ้าจิ้งจอกที่พวกเขาคิดว่าเป็นแม่ผู้ที่จะคอยปกป้องพวกเขาให้นอนหลับได้อย่างปลอดภัย หลังจากนั้นยิ่งเวลาผ่านไปนานวันเข้าพวกเด็กๆที่ยังไม่รู้อิโนอิเนอะไรพวกเขาก็ยิ่งผูกพันกับเจ้าจิ้งจอกมากขึ้นเรื่อยๆและตามติดเขาแจไม่ว่าเขาจะไปไหนหรือทำอะไรก็ตามซึ่งเพื่อเป็นการตัดรำคาญในเรื่องนี้เจ้าจิ้งจอกมันจึงได้ปลอมตัวไปเป็นจิ้งจอกยักษ์ใจร้ายในนิทานเพื่อขู่ให้พวกเด็กๆกลัวแต่ทว่าผลลัพธ์มันกลับไม่ได้เป็นไปในแบบที่เขาคิดเอาไว้พอทันทีที่พวกเด็กๆเห็นแบบนั้นเข้ามันก็ทำให้พวกเขาชอบอกชอบใจกันยกใหญ่และได้พากันเล่นเป็นเจ้าจิ้งจอกยักษ์ใจร้ายกันอย่างสนุกสนานกระทั่งพอเมื่อพวกเด็กๆได้เผอิญไปเจอกับเจ้าหมาป่าเข้ามันก็ทำให้พวกเขาตกใจกลัวกันเป็นอย่างมากเพราะพวกเขาคิดว่าเจ้าหมาป่าคือเจ้าจิ้งจอกยักษ์ใจร้ายที่จะมาจับพวกเขากินจนเจ้าจิ้งจอกเขาจำเป็นที่จะต้องรีบเข้ามาปลอบพวกเด็กๆที่กำลังขวัญเสียพร้อมกับได้แสดงให้พวกเด็กๆเห็นว่าเขาต่างหากที่น่าหวาดกลัวและแข็งแกร่งมากจนสามารถฉีกเจ้าหมาป่าได้เป็นชิ้นๆซึ่งเพื่อเป็นการทำให้คำโกหกนั้นเป็นจริงเจ้าจิ้งจอกเขาจึงได้แอบมาขอร้องให้เจ้าหมาป่าแกล้งต่อสู้แพ้ให้กับเขาเพื่อที่ว่าพวกเด็กๆจะได้เชื่ออย่างสนิทใจว่าเขาคือเจ้าจิ้งจอกยักษ์ใจร้ายตัวจริงและเขาจะได้สามารถควบคุมพวกเด็กๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้นซึ่งถึงแม้ว่าเจ้าหมาป่าเขาจะไม่เต็มใจเท่าไหร่นักแต่ด้วยความที่พวกเขาทั้งสองเป็นเพื่อนกันเจ้าหมาป่าเขาจึงต้องยอมเล่นตามน้ำไปอย่างเลี่ยงไม่ได้แต่ทว่าสุดท้ายทุกอย่างมันกลับไม่ได้เป็นไปในแบบที่เจ้าจิ้งจอกคิดเอาไว้เพราะทันทีที่พวกเด็กๆรู้ว่าแม่ของพวกเขาคือเจ้าจิ้งจอกยักษ์ใจร้ายที่ถูกเล่าขานในนิทานมันก็ทำให้พวกเด็กๆตื่นเต้นกันยกใหญ่พร้อมกับได้ตีต่างกันเอาเองว่าพวกเขาจะต้องเป็นจิ้งจอกยักษ์ใจร้ายเหมือนกับแม่ของพวกเขาและมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่พวกเขาจะต้องกลัวแม่ของตัวเองซึ่งถึงแม้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันจะทำให้เจ้าจิ้งจอกเขาเสียเซลล์เป็นอย่างมากที่เขาไม่สามารถทำให้พวกเด็กๆกลัวเขาได้เลยแต่ด้วยความที่เนื้อแท้ของเจ้าจิ้งจอกเขาไม่ใช่คนเลวมันจึงทำให้เขาเริ่มผูกพันกับพวกเด็กๆฉันครอบครัวมากขึ้นเรื่อยๆและมองพวกเขาเป็นอื่นที่ไม่ใช่อาหารเหมือนอย่างที่เขากับเจ้าหมาป่าตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเองทางด้านของแม่ไก่ตัวจริงที่เริ่มท้อกับการฝากความหวังไว้กับเจ้าหมาเฝ้าฟาร์มเธอกับเหล่าแม่ไก่ตัวอื่นก็ได้พากันมารวมตัวเพื่อปลดเจ้าหมาไร้ความสามารถและขี้เกียจออกจากการเป็นคนดูแลฟาร์มพร้อมกับได้ยึดเอาบ้านของเจ้าหมามาใช้เป็นสถานที่สำหรับจัดตั้งกลุ่มป้องกันตัวเองของเหล่าแม่ไก่ หลังจากนั้นเมื่อพวกเด็กๆที่ยังคงคิดว่าตัวเองเป็นจิ้งจอกพวกเขาก็เริ่มเบื่อที่จะต้องมานั่งกินผักทุกๆวันและเอาแต่ร้องโวยวายอยากกินเนื้อไก่เพื่อที่ว่าในสักวันหนึ่งเมื่อพวกเขาโตขึ้นพวกเขาจะได้มีฟันที่แหลมคมและขนที่สวยงามเหมือนกับแม่ของพวกเขา ซ้ำร้ายไปกว่านั้นด้วยความซ่าของเหล่าวัยรุ่นฟันน้ำนมพวกเขาก็ได้พากันเข้าไปหาเรื่องเจ้าหมาป่าพร้อมกับได้พูดจาเยาะเย้ยเจ้าหมาป่าต่างๆนานาที่ก่อนหน้านี้มันถูกแม่ของพวกเขาอัดจนวิ่งหนีหางจุกตูดซึ่งทันทีที่เจ้าหมาป่ามันได้ยินแบบนั้นเข้ามันก็ทำให้เขาถึงกับโมโหเลือดขึ้นหน้าจนเจ้าจิ้งจอกเขาจำเป็นที่จะต้องรีบเข้ามาขวางมันเอาไว้เพื่อไม่ให้เจ้าหมาป่ามันทำร้ายพวกเด็กๆกระทั่งพอเมื่อเจ้าจิ้งจอกเขาเริ่มเอาเจ้าหมาป่าไม่อยู่เขาก็ได้กระเตงพาพวกเด็กๆหนีโดยการปลอมตัวเป็นแม่ไก่ไปขอซ่อนตัวอยู่ในฟาร์มเลี้ยงสัตว์แต่ทว่านั่นมันก็เหมือนหนีเสือป่าจระเข้พอทันทีที่เขาพาพวกเด็กๆเข้าไปในฟาร์มได้แล้วเขาก็ได้พบกับยายแม่ไก่ที่แค้นเขาฝังหุ่นที่มาพร้อมกับเหล่าคนในกลุ่มป้องกันตัวเองที่กำลังฝึกฝนการฆ่าจิ้งจอกด้วยวิธีการต่างๆนานาซ้ำร้ายไปกว่านั้นเหล่าเด็กๆตัวแสบที่ยังทำตัวซ่าไม่เลิกพวกเขาก็ดันไปขโมยเอาเพื่อนที่โรงเรียนกลับมาเป็นอาหารค่ำของพวกเขาอีกซึ่งทันทีที่เจ้าจิ้งจอกเขาเห็นแบบนั้นเข้าเขาก็ได้ตำหนิพวกเด็กๆไปชุดใหญ่พร้อมกับได้สั่งกักบริเวณไม่ให้พวกเด็กๆออกไปเล่นนอกเล้าอย่างเด็ดขาดแต่ทว่าก่อนที่พวกเขาแม่ลูกจะได้พูดเคลียร์ใจกันจนรู้เรื่องนั้นเหล่าแม่ไก่ตัวอื่นๆในฟาร์มก็ได้พากันยกโขยงบุกมายังที่เล้าของเจ้าจิ้งจอกเพื่อพูดถึงเรื่องที่ลูกๆของเขานั้นเอาแต่ไล่กัดเด็กคนอื่นๆในโรงเรียนซ้ำร้ายไปกว่านั้นพวกเขายังมาลักพาตัวเพื่อนร่วมชั้นเพื่อจะเอามากินอีกซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันทำให้เหล่าแม่ไก่ไม่พอใจกันเป็นอย่างมากและได้พากันมารุมอัดเจ้าจิ้งจอกจนในท้ายที่สุดมันก็ทำให้เจ้าจิ้งจอกเขาโป๊ะแตกว่าเขาได้แอบปลอมตัวเข้ามาอาศัยอยู่ในฟาร์มร่วมกับเหล่าสัตว์ตัวอื่นซึ่งทันทีที่ยายแม่ไก่เธอรู้แบบนั้นเข้าเธอก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปเค้นถามเจ้าจิ้งจอกว่าเขาเอาลูกของเธอไปซ่อนไว้ที่ไหนแต่ทว่ากว่าที่พวกเขาจะรู้ตัวเหล่าเด็กๆพวกเขาก็ได้พากันแอบหนีเข้าไปในป่าเพื่อไปขออาศัยอยู่กับเจ้าหมาป่าเพราะพวกเขาเบื่อเต็มทนกับการถูกสั่งห้ามไม่ให้ทำโน่นทำนี่และต้องใช้ชีวิตเหมือนกับพวกไก่อ่อนโดยที่พวกเขานั้นไม่ทันได้รู้ตัวเลยว่าเจ้าหมาป่ามันกำลังรอโอกาสเหมาะที่จะได้เขมือบพวกเขาทั้งเป็นแบบนี้มานานมากแล้วแต่ทว่าก่อนที่เจ้าหมาป่ามันจะได้ลงมือจัดการกับพวกเด็กๆนั้นเจ้าจิ้งจอกเขาก็ได้โผล่ออกมาขวางมันเอาไว้ได้ทันพร้อมกับได้ทุ่มสุดตัวเข้าไปต่อสู้กับเจ้าหมาป่าเพื่อปกป้องเหล่าเด็กๆก่อนที่เหล่าแม่ไก่ทั้งหลายพวกเธอจะได้พากันยกโขยงบุกมารุมอัดเจ้าหมาป่าจนเละตุ้มเป๊ะ หลังจากนั้นเมื่อเรื่องวุ่นๆทั้งหมดมันได้จบลงมันก็ทำให้พวกเด็กๆได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วพวกเขาเป็นลูกของยายแม่ไก่ที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขาไม่ใช่ลูกของเจ้าจิ้งจอกแบบที่พวกเขาคิดมาโดยตลอดซึ่งพอเมื่อพวกเด็กๆได้กลับไปสู่อ้อมอกของแม่ที่แท้จริงมันก็ทำให้เจ้าจิ้งจอกเขาเศร้าใจเป็นอย่างมากซึ่งเขายังไม่พร้อมที่จะพลัดพรากจากพวกเด็กๆไปเจ้าจิ้งจอกเขาจึงได้เสนอตัวจะเป็นกระสอบทรายให้กับเหล่าแม่ไก่โดยที่เขานั้นจะทำหน้าที่คอยฝึกสอนวิธีการป้องกันตัวให้กับพวกเธอเพื่อแลกกับการที่เขาจะได้อยู่ใกล้ชิดกับพวกเด็กๆซึ่งนั่นมันก็ทำให้ในท้ายที่สุดแล้วทางแม่ไก่และเจ้าจิ้งจอกพวกเขาทั้งสองก็สามารถปลองดองกันได้อย่างสนิทใจและอาศัยอยู่ร่วมกันเพื่อช่วยดูแลเหล่าเด็กๆได้อย่างมีความสุขแต่ทว่าเรื่องราวอันสุดแสนโอลหม่านในฟาร์มหรรษาแห่งนี้มันยังไม่ได้จบลงแต่เพียงเท่านั้นเพราะเมื่อเวลาผ่านไปจนวันคริสต์มาสได้มาถึงเหล่าสัตว์ทั้งหลายในฟาร์มต่างก็พากันตื่นเต้นกันยกใหญ่โดยเฉพาะกับเจ้าสองตัวป่วนอย่างเจ้ากระต่ายและเจ้าเป็ดที่รอคอยเทศกาลแห่งความสุขนี้มานานแสนนานกระทั่งในขณะที่ทุกคนกำลังง่วนอยู่กับการตกแต่งบ้านของตัวเองกันอยู่นั้นทางด้านของเจ้ากระต่ายและเจ้าเป็ดพวกเขาก็ได้เผอิญไปเจอเข้ากับตุ๊กตาซันตาคลอสที่ห้อยตรงเตงอยู่เหนือหัวพวกเขา ซึ่งนั่นมันก็ทำให้พวกเขาถึงกับลนลานทำอะไรไม่ถูกเพราะพวกเขาเกิดเข้าใจผิดคิดว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนั้นเขาคือซานตาคลอสตัวจริงที่กำลังต้องการความช่วยเหลือแต่ทว่าด้วยความบื้อของพวกเขาทั้งสองมันจึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ทำให้เจ้าตุ๊กตาซานต้าตัวนั้นหล่นลงมาหัวขาดซึ่งนั่นมันก็เล่นทำเอาพวกเขาสองแสบถึงกับสติแตกพอพวกเขาคิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้ซานตาคลอสต้องตายและพวกเด็กๆทั่วโลกก็จะไม่ได้รับของขวัญอีกต่อไปซึ่งนั่นก็รวมไปถึงพวกเขาด้วยเช่นกันและด้วยเหตุนี้เองพวกเขาสองแสบจึงผุดไอเดียสุดเจ๋งขึ้นมาว่าพวกเขาจะรับช่วงต่อจากซานต้าและทำหน้าที่มอบความสุขให้กับผู้คนทั่วทั้งโลกต่อจากเขาโดยที่เจ้าเป็ดเขาจะรับหน้าที่เป็นซานตาคลอสและมีเจ้ากระต่ายเป็นเอลฟ์คอยช่วยงานแต่ทว่ายังไม่ทันที่พวกเขาทั้งสองจะทันได้เริ่มงานเจ้ารถเลื่อนที่พวกเขาได้ร่วมแรงกันสร้างขึ้นมามันก็เกิดรวนพุ่งไปชนกับบ้านเรือนของเหล่าสัตว์ตัวอื่นในฟาร์มและได้ดึงเอาเจ้าหมูติดรากแหมาด้วยก่อนที่มันนั้นจะได้พาพวกเขาพุ่งตรงเข้าไปยังในเมืองจนในท้ายที่สุดพวกเขาทั้งสามก็ต้องไปลงเอยอยู่ในกรงขังของเหล่าเทศกิจและต้องมาอยู่ร่วมกับเหล่าหมาจรจัดที่พร้อมจะเขมือบพวกเขาได้ทุกเมื่อแต่ทว่าก่อนที่เจ้าเป็ดเขากำลังจะถูกเจ้าหมาจับกินนั้นจู่ๆลูกน้อยของเจ้าหมาเธอก็ได้โผล่ออกมาห้ามพ่อของเธอเอาไว้เพราะเธอเข้าใจผิดคิดว่าเจ้าเป็ดเขาคือซานตาคลอสตัวจริงซึ่งถ้าหากเธอปล่อยให้พ่อของเธอทำร้ายซานต้าแล้วล่ะก็ตัวเธอเองก็จะถูกมองว่าเป็นเด็กไม่ดีและจะไม่ได้รับของขวัญที่เธอเฝ้ารอมาตลอดซึ่งก็แน่นอนว่าทางพ่อหมาเขารู้ดีว่าเรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแค่เพียงนิทานหลอกเด็กเท่านั้นทางพ่อหมาเขาจึงได้พูดท้าให้เจ้าหมูบินออกไปนอกประตูเพื่อช่วยปล่อยทุกคนออกจากกรงขังซึ่งทันทีที่เจ้าหมูเขาได้ยินแบบนั้นเข้ามันก็ทำให้เขาถึงกับเลิกลักไปต่อไม่ถูกก่อนที่เขานั้นจะถูกเจ้ากระต่ายเตะโด่งลอยไปตกอยู่ที่กรงขังของเจ้าแดนนี่หมาอ้วนขี้โมโหซึ่งนั่นมันก็เล่นทำเอาเจ้าหมูเขาจำเป็นที่จะต้องวิ่งหนีตายจนเจ้าแดนนี่ที่ได้ไล่ตามเขามามันได้พุ่งไปชนเข้ากับประตูกรงขังและปล่อยทุกคนให้ออกมาเป็นอิสระได้สำเร็จซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันก็ยิ่งทำให้ยายหนูน้อยเธอยิ่งศรัทธาในตัวของพวกเจ้าหมูมากขึ้นไปอีกและด้วยเหตุนี้เองมันจึงทำให้พวกหมาจรจัดตัวอื่นๆจำเป็นที่จะต้องช่วยกันปกป้องฝันอันบริสุทธิ์ของยายหนูน้อยโดยการช่วยพวกเจ้าหมูรวบรวมของขวัญสำหรับเด็กๆและสร้างรถเลื่อนคันใหม่ขึ้นมาให้พวกเขาได้เอาไปใช้แต่ถึงกระนั้นผลสุดท้ายพวกเขาทั้งสามก็พากันไปได้ไม่ถึงไหนและต้องมาติดแงกอยู่บนหลังคาบ้านของใครก็ไม่รู้ซึ่งพอเมื่อเจ้าหมูเขาเหลืออดกับความซื่อบื้อของเจ้ากระต่ายกับเจ้าเป็ดเต็มทนเขาก็ได้ดุด่าเจ้ากระต่ายกับเจ้าเป็ดต่างๆนานาพร้อมกับได้บอกความจริงให้พวกเขารู้ว่าซานต้าที่พวกเขาทั้งสองคิดว่าตัวเองฆ่าไปนั้นมันก็เป็นแค่เพียงตุ๊กตาที่เอาไว้ตกแต่งบ้านเท่านั้นและซานตาคลอสก็ไม่มีอยู่จริงแต่ทว่าในขณะที่เจ้าหมูเขากำลังปี๊แตกอยู่นั้นเจ้ากระต่ายเขาก็เผอิญเหลือบไปเห็นกับซานตาคลอสตัวจริงที่กำลังห้อยตรงเต็งร้องขอความช่วยเหลืออยู่ที่ขอบตึกซึ่งทันทีที่เจ้ากระต่ายเขาเห็นแบบนั้นเข้าเขาก็ไม่รอช้าที่จะรีบเข้าไปช่วยเอาตัวซานต้าลงมาซึ่งด้วยความบังเอิญในค่ำคืนอันสุดแสนอลเวงนั่นเองมันก็ทำให้พวกเขาทั้งสามได้ช่วยรักษาวันคริสต์มาสให้รอดพ้นจากหายนะไปโดยปริยายหนำซ้ำในตอนท้ายพวกเขายังได้นั่งรถเลื่อนของซานต้ากลับฟาร์มอีกด้วยซึ่งนั่นมันก็ได้เติมเต็มความฝันของเจ้ากระต่ายกับเจ้าเป็ดให้พวกเขาสุขล้นไปทั้งใจก่อนที่ในเช้าวันรุ่งขึ้นมันจะได้กลายไปเป็นวันแห่งความสุขที่สมบูรณ์แบบที่เหล่าสัตว์ทุกตัวในฟาร์มร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาลแห่งความสุขนี้กันอย่างชื่นมื่นและหนังเรื่อง Big Bad Fox and Other Tales ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหน ผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย และขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ